สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งของที่เรียกว่า High End ให้ดูนะครับ มันก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เห็นสัญลักษณ์ก็น่าจะรู้นะครับ ว่ามันมาจาก Monarchy นะครับผมประเทศโปแลนด์นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นคอยโมนะครับนี่จะเป็นคอลเลกชันนะครับผมทั้งเซตเลยนะครับของ Monarchy นะครับก็คือคอยโมที่มีชื่อว่าม็อบนะครับผม ก็จะให้ดูตั้งแต่ซ้ายไปขวาเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัว DLC นะครับ ก็คือ Mob Mini นะครับ รุ่นแรกที่ออกมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นลายใหม่นะครับ นี่จะมีสลักคำว่ามินินะครับผมหนึ่งตัวนะครับ Mob Mini ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นม็อบเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นม็อบ2นะครับผม หรือชื่อย่อของมันก็คือ M2 นะครับ จะเป็นลาย Limited Edition เหมือนกันนะครับ ข้างหลังจะเป็นลายหัวกะโหลกนะครับ สีส่วนสีจะเป็นสีดำนะครับ เป็นสแตนเลสแล้วเอาไปทำการ DLC นะครับผม เพื่อให้มันเป็นสีดำนะครับ ก็จะเงาเงาสวยๆอย่างนี้นะครับ ตัวที่3นะครับ อันนี้ก็คือ MV นะครับ นี่ เห็นไหมครับ สีดำสวยนะครับผม เป็นสีดำเงาแล้วตัว cap จะเป็นด้านนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้าน chimney ก็จะด้านนะครับ สวยนะครับผม สีถือว่าลงตัวนะครับ เขาไล่ความเงาความด้านนะครับ เอามา mix กันจนมันสวยนะครับ ผมจะให้ดูทั้ง3ตัววางเรียงกันนะครับมินิ M2 แล้วก็ MV นะครับ นี่นะครับ ทั้ง3ตัวนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูของภายในกล่องอีกนะครับผม ก็จะมีนี่แถมมาให้ด้วยนะครับ จะเป็นโบโลนะครับของ Monarchy นะครับ รอบตัวก็จะมีการแกะสลักนะครับ ยิงลายนะครับ นี่ก็จะเขียนครับ Collector Edition นะครับผม จะเป็นลายหลุยนะครับ ก็สวยดีนะครับผม มันจะดูดุดุดำดำด้านดุ แล้วก็มี drip tip มาให้อีกนะครับผม นี่ ก็จะเป็นลายหลุยนะครับ สวยนะครับผม เป็นสี DLC ที่แบบว่างานเนี้ยบนะครับ สมคำล่ำลือกับคำว่า High End นะครับ สวยมากๆครับผม drip ก็สวยครับ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นกระจกโบโลนะครับ เอาไว้ใส่กับตัวนี้นะครับ โดยแต่ละตัวนะครับผมคอยโมที่ได้มาในตัวชุด Collector นี้นะครับผมก็จะมี pin มาให้นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ3แบบครับ ก็ไล่ตั้งแต่ DL ไปยัน MTL เลยนะครับเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับรูอันนี้จะเป็นพิมพ์ของ MV จะแตกต่างนิดหน่อยนะครับ จะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะ ซึ่งถือว่าจัดคุปชุดนี้มาคุ้มไหมครับ ผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะครับผม เราได้ 3 ตัวแล้วเป็นรุ่น Limited นะครับผม แล้วได้ drip tip มาอีกหนึ่ง ได้โบโลมาอีกหนึ่งนะครับ แถมรูลมครบ 9 แบบนะครับ อย่างละ 3 ตัวนะครับ แล้วรวมในนี้อีกเป็น 4 ตัวครับ 4 3 ก็ 12 ตัวทั้งหมดนะครับ ทีนี้ผมจะมา ให้ดูนะครับว่าคอยโมนะครับ 3 ตัวนี้นะครับ มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น Mob V นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น Mob 2 Mob 2อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันแล้วนะครับ ถ้าถามผมว่า 3 ตัวนี้ตัวไหนดูดมันที่สุดนะครับ ผมจะให้ Mob 2นะครับ เนื่องจากว่ามันมีห้องเครื่องที่ใหญ่นะครับ เทียบกันเนี่ย Mob 2จะใหญ่ที่สุดเลยนะครับ พอมาดูกัน MV กับมินินะครับ สัดส่วนจะไล่เลี่ยกันนะครับผม cap สามารถเอามาใส่กันได้นะครับ 2 ตัวนี้นะครับผม Mob Mini นะครับ อยู่ที่มือขวาผมนะ ส่วนอันนี้ก็คือ Mob V นะครับ ผมจะเอา cap Mob V ออกนะครับผม แล้วจะเอา cap ของ Mob Mini มาใส่นะครับ นี่นะครับ ใส่กับมินินะ ขนาดจะเท่ากันเลยนะครับ ใส่กันได้ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับมินิมาสวม V นะครับ feeling ผมว่าก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับสองตัวนี้ ส่วนอันนี้ผมจะเอา cap MV นะครับ นี่เป็นใสๆนะครับ มาใส่กับ deck ของ Mob Mini นะครับ นี่นะครับ ใส่กันได้นะผมแน่นเลยนะครับ แปลว่าใครที่มี Mob Mini อยู่แล้ว แล้วซื้อ MV มาใช้ก็คือจะของแต่งมันจะ ใส่ด้วยกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น cap มงกุฎอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างจริงๆของ2ตัวนี้นะครับผม มันจะอยู่ที่นี่ครับผม นี่ เสานะครับผม MV จะเป็นน็อตแบบ เกลียวในนะครับผม นี่นะครับ จะฝังอยู่ใน deck เลย ทั้งสองข้างนะครับ ส่วน ช่อง chamber ที่เป็นเดินล็อกลวดก็จะใหญ่นะครับ เสาล็อกลวดอะไรก็ดูแข็งแรงนะครับ ส่วน Mob Mini ครับ ก็อย่างที่ทุกๆคนเคยเห็นกันไปแล้วนะครับ เสาก็จะเป็นแบบโมง่ายนะครับผมสอดลวดได้สองข้างเลย ส่วน MV จะบิวยากกว่าตรงที่ว่าเราต้องเอาน็อตมันออกมานะครับ ตรงตัวนี้ถึงเราจะใส่ลวดแล้วล็อกมันได้นะครับ แต่ feeling ผมให้ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ผมชอบ Mobb Mini มากอยู่แล้วนะครับ ส่วน MV ที่ผมชอบก็คือมันเป็น pin สแตนเลสนะครับนี่ พอเราใช้ไปนานๆ มันจะไม่มีปัญหาเหมือนทองเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นทองเหลืองมันจะขึ้นคราบ spark สีดำๆนะครับ เราต้องคอยหมุนออกมาแล้วก็ขัดด้านในมันนะ นี่นะครับ จะเป็นทองเหลืองครับ โดยรวมแล้วถามว่า ไอ้สองตัวนี้คือถ้ามีมินิแล้วเราซื้อ V มาคุณจะแยกไม่ออกครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไง feeling คือ เหมือนกันเลยคล้ายกันเลยครับผม แต่ว่าข้อดีของ Mobb Mini ก็คือจะโมง่ายกว่าครับส่วน MV จะโมยากกว่า แต่ว่า cap ของ MV นะครับ cap ของ MV มันจะดีตรงที่ถ้าเราใส่กับโบโลใสนะครับ มันจะไม่มีรอยนะครับ ส่วนมินิจะมีรอยนะครับ เนื่องจากว่าเขาบาก ด้านนี้มาครับ เพื่อให้ปิดกับกระจกโบโลนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นโค้งๆนะครับ ถ้าคุณอยากใช้มินิแล้วไม่มีรอย คุณก็ต้องเอาด้านนี้นะครับ ที่เขาตัดไปลงข้างหลังนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นคอลเลกชันที่ยอดเยี่ยมนะครับ จากทาง Monarchy ประเทศโปแลนด์เลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ผมจะมาบิว MV ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีมานานแล้วนะ MV เนี่ย ผมมีตั้งแต่เวอร์ชันแรกเลย นี่นะครับ เวอร์ชันแรกก็จะเป็นสแตนเลสธรรมดานะครับผม นี่นะครับ ก็สวยนะครับ เดิมๆ สวยดีมันเรียบๆครับ clean เอาไว้ถ้าผมมีโอกาสอีกผมจะมาบิวเจ้า MV ให้ดูนะครับผมวันนี้ผมจะขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ